ก็เพื่อนสมาชิกเราก็พูดว่าการจัดซื้อเรือดำน้ำนี่เป็นการจัดซื้อที่เสียเปรียบเป็นการจัดซื้อที่น่าจะต้องถ่ายทอดเทคโนโลยี หลายอย่างเลย เราเสียเปรียบผมเรียนนะท่านอย่าลืมนะขอความเป็นธรรมด้วยนะ เรื่องเรือดำน้ำเนี่ย รัฐบาลก่อนเขาทำไว้นะ ผมเข้ามาแก้นะ ไอ้ปัญหาที่ท่านพูดทั้งหมดนี่ไม่ได้โยนความผิดแต่ความจริงก็คือมันจำเป็นต้องพูดก็คือ ทำไว้ในรัฐบาลก่อน เราเองก็เคย อภิปรายเขาด้วยกัน แต่เพียงแต่ว่าวันนี้ผมมาแก้ยังไงทีนี้ ผมมาดูแล้วนี่แก้ยังไงก็โดนหมด เดินหน้าเอาเรือจีนต่อ เราก็เคยด่าเขาไว้ ตอนเราเป็นฝ่ายค้านด้วยกันเราก็ด่าวิธีนี้ไม่ได้วิธีไม่ดีสเปคไม่ได้เสียเปรียบ ผิดกฎหมาย ถ้าเดินต่อก็มีปัญหาเรื่องนี้ ถ้าไม่เดินต่อทำไง ก็เสนอ เอาอย่างอื่นแทน ผมก็โยนหินถามทางไปเอาเรือฟริเกต โยนทำไมอยากฟังกองทัพอยากฟังสังคมอยากฟังประชาชนและอยากฟังเราด้วย ถ้าผมแก้แบบนี้เอาไง ก็โดนทั้งสองทางแหละ ถ้าจะเปลี่ยนเป็นฟริเกตผมก็โดน นะถ้ากลับไปแบบเดิมก็โดน แล้วเอาไง ท่านครับ เรือดำน้ำนี่ซื้อมาหลายปีจ่ายเงินเขาไปแล้วด้วยหลายงวด หลายคนบอกยกเลิกสัญญาเลยสิ ยกเลิกเลย ถ้ายกเลิกแล้วได้เงินคืนนี่ผมยกเลิกวันพรุ่งนี้แหละ แต่ถ้ายกเลิกแล้วนี่เงินไม่ได้คืนนี่ เรื่องอะไรอะ เราไปเสียเงินทิ้ง ตั้ง 6,000 กว่าล้านแล้วอะ เพราะนั้นวันนี้การแก้ปัญหาเรือดำน้ำนี่ต้องหนึ่ง ยึดประโยชน์ของกองทัพ คือกองทัพเรือต้องเห็นใจเขาเขาอยากได้อะไรคิดใจเขาก่อนสอง ประโยชน์ของประเทศก็คือเม็ดเงิน สามความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ง้อเขาหรือเปล่าไม่ได้ง้อนะครับแต่ว่าถ้าคิดฉลาดแล้วนี่ วันนี้นี่ ยุทธศาสตร์ทางเศรษฐกิจที่เราทำร่วมกับจีนเนี่ย ที่ท่านนายกเพิ่งไปเยี่ยมจีนมานี่เรามาเคาะตัวเลข ยุทธศาสตร์นี้เราจะมีผลประโยชน์ร่วม200,000 ล้าน แต่ถ้าเราไปยอมยกเลิกแล้วทะเลาะกันด้วยเงินเพียง 6,000 ล้านเนี่ยเราเสีย200,000 ล้านเนี่ย ไม่ฉลาด วันนี้ จึงคิดเรื่องนี้อย่างรอบคอบยึด3หลักที่ผมบอก แล้วทำไมไม่ทำสักที เพื่อให้รอบคอบที่สุด แล้วก็เพื่อเป็นทางออกที่จะอ้างใครได้ทั้งนั้นแม้แต่อ้างกับประเทศ จีน วันนี้จึงถามไปที่ สำนักอัยการสูงสุด ว่าข้อตกลงที่ทำกันไว้เมื่อ 2-3 ปีก่อนตกลงตามนี้ตามนี้ วันนี้ ยกเลิกได้ไหม ถ้ายกเลิกแล้วทำต่อทางไหนถึงจะไม่ผิด รออยู่วันสองวันเนี่ยทราบว่าไม่เกิน2 วันสำนักงานอัยการสูงสุดจะตอบมา ถ้าตอบมาปั๊บ เราก็จะได้แนวทางเดิน พอได้แนวทางเดินปั๊บมันก็มี ฐานรองรับที่อธิบาย เพื่อน บ้านหรือ มหามิตรมิตรประเทศอาจจะไม่โกรธเราถ้าเรามีคำอธิบายที่ดี ไอ้เหล่านี้คือกำลังทำอยู่นะเพราะฉะนั้นกราบเรียนว่าเรื่องเรือดำน้ำเนี่ย มันจะจบอย่างไรวันนี้ต้องรอดูอัยการสูงสุดจะตอบกลับมา อาจจะเดินหน้าแบบเดิมแต่อย่างไรก็ตามเงิน 6,000 ล้านต้องไม่เสียไป ต้องไม่เสียเงินทิ้ง อ้าว ก็ยกเลิกสัญญาจีนเขาผิดสัญญาเราเองเนี่ย ทำไมเขาจะไม่คืนเงินเราท่านครับ ความจริงข้อหนึ่งที่เราไม่รู้นะ ตอนเริ่มต้นข้อตกลงใหม่ๆ เราก็เคยผิดนะ เราก็จ่ายเงินไม่ตรงนะ เราอ้างเรื่องโควิดนะ เขาก็อนุโลมให้นะ เพราะนั้นเราเคย ผิดข้อตกลงเหมือนกัน เรารู้ข้อเท็จจริงข้อนี้เราก็จึงเดินด้วยความระมัดระวัง